สวัสดีค่ะ แจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาคีบตุ๊กตาแจกของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนค่ะ โดยที่เราเนี่ยมีงบ หนึ่งพัน บาทค่ะทุกคน
ไปเอางบมาจากไหนพันหนึ่ง
จากพี่อ่านยังไง ขอหน่อย
โอ้โหมือสั่นเลย
หนึ่งพัน นี้นะคะ คีบได้เท่าไหร่เราก็จะให้ทุกคนหมดเลย สมมุติว่าอาจจะคีบ อะไรหรอ
เขาอยากเข้ากล้องด้วย
ตกใจ บ๊ายบายค่ะ พูดถึงไหนแล้วนะ สมมุติว่าเราคีบได้ เจ็ดสิบ ตัว เราก็แจกไปเลย เจ็ดสิบ คน
หนึ่งพันบาทคีบได้เจ็ดสิบตัวแชมป์โลก
อืม <laughs> ก็ หนึ่งพัน เนี่ยมันแลกได้ร้อยเหรียญใช่ปะร้อยเหรียญก็เอาสัก เจ็ดสิบ แล้วกัน สวยๆ
สวย
ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าใน หนึ่งพัน เนี้ยเราจะคีบได้กี่ตัว ส่วนกติกาการแจกของขวัญปีใหม่ของเรานะคะ ทุกคนรอดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปคีบตุ๊กตากัน เดี๋ยวเราไปแลกเหรียญก่อน อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเราขอนั่งนับก่อนนะว่าครบร้อยเปล่า หนึ่งร้อยเหรียญค่ะทุกคนไปค่ะ เราเริ่มคีบตุ๊กตากัน
นี่คือการแลกเหรียญมากที่สุดในชีวิต
ใช่ตั้งแต่เกิดมา มา เอาตู้นี้ก่อนเลย เจ้าหมู อุ้ย เอายูนิคอร์นก่อน อุ้ย เอานี้ เอาอะไรดีอะ <laughs> ตัวนี้แล้วกันนะ
อ่า
หนึ่งเหรียญ สาธุประเดิมหน่อย เปิด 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 เฮ้ย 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 เอ้า ม้าขึ้นมานั่งได้แล้ว เฮ้ย เราสามารถเอาม้าขึ้นนั่งได้แล้วค่ะทุกคน ไป ม้านั่งแล้วอะเอาหมูดีกว่า หมูนอนอยู่ มันต้องได้สักตัวน่ะอ่ะจะบอกว่าเคล็ดลับกะเฮ้ย เฮ้ย เราเนี่ยเป็นเซียนคีบตุ๊กตาเลยนะ เหรียญที่สี่ มา มันต้องได้ เอาน่ะ เพื่อช่องเรา มันต้องทำได้ มา มา โอ๊ย คีบได้นะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ใช่ไหม มันต้องได้ตัวเนี้ย มันอยากมาอยู่กับเรา เป็นหมูเหมือนกันมาอยู่ด้วยกันดิ มา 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 น้อง น้อง รอบนี้ต้องได้ มา ทำไมอ่ะ น้อง น้องเหรียญที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยน้อง ผมเป็นเซียนคีบตุ๊กตานะครับทุกคน คีบขึ้นทุกรอบ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่อ่านจริงๆ พี่อ่านต้องนับสถิตินะว่าเราหยอดไปกี่เหรียญแล้วอะโอ้โห มา
ต่อไปคีบหัวให้มันกิ้งมา
มา มา น้อง น้องต้องมานะน้อง น้องช็อตนี้น้องเด็ดนะน้อง เอาแล้วนะ ตื่นเต้นชิบเป่งเลยเว้ย โอ้ เอาอีกสักเหรียญหนึ่งไหม
เชื่อป่ะใจเต้นยิ่ง <laughs> ยิ่งกว่าคนกดอีกอ่ะ
<laughs> อีกสักทีปะ
เออลองดูลองดู
น้องคงไม่อยากอยู่กับเราแล้วล่ะ เราไปตู้อื่นดีกว่า โอ้ยตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักเอาตัวไหนก็ได้ตอนนี้อะ สองสามมา มา มาอยู่กับแม่มาลูกมา มาอยู่กับแม่มา โอ้โห นิ่งแตะ <laughs> เอานะ มา น้องมา น้องมา มาเถอะน้อง เอาให้เขาเห็นหน่อยว่าเราทำได้ เอาสิ มา มา มาน้อง เราจะไม่หมดหวัง
แต่เริ่มหมดตังค์แล้ว
เออดิ เอาน่ะ ตื่นเต้นมากอ่ะ
พี่อ่านสักเหรียญไหม
เออพี่อันไหนลองดิ หัวใจจะวาย
หนักกว่าแจ่มใสอีก
เธอเธอเธอใส่เสื้อการ์ตูนมาเพราะอะไร
เรียกตุ๊กตาเข้ามา
เรียกตุ๊กตาเข้ามา อ๋อ อ่ะอ่ะลองดูลองดู
ตรงยัง
คุณต้องเหยียบขวาอีกอ่ะ
หาสุดแล้วอ่ะ
อุ้ยไม่ได้แล้วอ่ะอ่ะแล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
แต่มันตรงยังไงเออไปแล้ว
ลองดู ฮึบฮึบ เฮ้ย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 เปลี่ยนตัว เฮ้ยตัวนี้ดีกว่าเล็ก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  หนึ่ง สองสาม เอ้ยเอ้ย โอ้น้องต้องมาเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่า ใกล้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  พี่อ่านลุ้นปะ
หัวใจจะวาย
หัวใจจะวายจริงๆอ่ะคือแบบเราคีบได้ทุกรอบเลยแต่ว่ามันออกมาไม่ได้อ่ะ ผมเป็นเซียนคีบตุ๊กตานะครับทุกคน คีบที่เป่งเลยเว้ย เราจะไม่หมดหวัง มาแล้วหัวมือสั่นเลย และแล้วน้องก็มาแล้ว นี่คือของขวัญปีใหม่ชิ้นแรกนะคะที่เราจะมอบให้ผู้โชคดีในคลิปเรานะคะทุกคน หัวใจจะวาย
ใจเต้นแรงมาก
ใจเต้นแรงมากหมดไปกี่เหรียญอะ
ไม่รู้ว่าไม่ได้นับเลยอ่ะ
ประมาณยี่สิบอะร้อยเหรียญก็เอาสักเจ็ดสิบแล้วกัน งั้นเราเอาห้าตัวตรงนี้แหละ
ใช่
อ่ะมาต่อ
โอ้อารมณ์ดีอารมณ์ด
กอดไว้ข้างนี้โชว์โชว์อวดอวดอวด
ี
โอ๊ยลำบาก <laughs> <laughs> นี่มาไม่มาไม่มาโอ๊ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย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 
โอ้ย
มาเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนหน่อย โอ้โหวืดเลยเราจะบอกว่าทุกคนรู้ไหมคะทำไมเราถึงจะต้องมาคีบตุ๊กตาเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทุกคน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าไปซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนอ่ะมันอาจจะง่ายเกินไปค่ะแต่ว่าอันนี้มันมาจากความตั้งใจของเราเราก็อยากจะให้ของขวัญด้วยความตั้งใจของเราเหมือนที่เราตั้งใจทำคลิปสนุกสนุกให้ทุกคน
แต่ตอนนี้ทุกคนบอกว่าตัวเดียวไม่พอนะพี่แจม
<laughs> เดี๋ยวไปคีบต่อก่อนเปลี่ยนตู้ดีกว่า เขาเอง
หาเพื่อนให้ผมด้วยนะครับ
โอ้
สวย
ไม่ได้ เอาใหม่อุ้ยน้องคว่ำแล้วน้องคว่ำแล้ว ความตั้งใจนี้ต้องสำเร็จ ต้องมา
กลับมานอนคว่ำท่าเดิม
โอ้ยผมยอมแพ้เอา
พี่เชื่อว่าพี่จะได้ในตานี้
อ่ะหยอดให้เลยอ่ะหยอดให้แล้วมาเล่นด้วย พาเพื่อนมาดูเหรอ พี่โมหรือเปล่าครับ
พี่รู้สึกได้จริงๆ พี่เชื่อว่าพี่จะได้ในตานี้เมื่อกี้เราบอกว่าได้ไม่ใช่หรอ
เหงาแหละดูออก
เพื่อนน่ะอยากได้เพื่อนน่ะ
เหงาใช่ไหม
เฮ้ยเกมนี้พี่เก่งพี่เคยได้จากตู้นี้
ใช่เหรอ
เออเออ
พี่อันบอกเขาเก่งเกมนี้ค่ะทุกคนค่ะ
เกมนี้นะมันจะมีลูกบอลหล่นลงมาตามนี้แล้วเราต้องเอาลูกบอลนำมาใส่ในนี้
อ่า อ่า อ่า
โดยที่เขาให้ได้ยี่สิบลูก
ตั้งยี่สิบลูก
ก็จะได้เลือกการ์ตูนในนี้
เฮ้ยอ่ะอ่ะลองลองลอง
อ๋อเลือกตุ๊กตาก่อน
อ๋อเอาไหน
เอาตัวไหนดีกี่
เบอร์บีเอามิกกี้เมาส์ตัวนี้แหมต้องเลือกก่อนด้วยนะ
เบอร์บี เบอร์บีนะ
โอ้ยลูกบอลลูกบอลมาแล้วหนึ่งลูกแล้วอุ้ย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  โอ้โหสอง พี่อันพี่อัน สามสี่ ห้า หกอุ้ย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 เจ็ดพี่อันตื่นเต้นอะ แปด หมดแล้วเหรอ พี่อันเร็วๆได้สิบสี่ลูก
รอบแรกเป็นการ warm up
อ๋อไหนบอกตาเดียวได้
คราวที่แล้วเหรียญเดียวได้
อ่ะลองดู
เพิ่มมาอีกอันหนึ่งสิบห้า
อ๋อได้สิบห้า
โอ้ยอีกห้าอัน
อ่ะ
พอพอ get idea ไหมพอ get idea ไหมลองเล่นไหม
อ่ะพอ get พอ get ไม่เอากลัว ไม่กล้า
ขออีกทีขออีกทีเฮ้ยต้องได้สิ
สิบสี่
เฮ้ย
เอ้า
มันปล่อยน้อยลงเรามั่นใจว่าเราเร็วขึ้นมาก
จริง
เข้าใจแล้ว ไปก็ได้
สิบหกลูกไปไปไป โอ้ได้ด้วย ทำไมเรามาคีบไม่ได้แบบนี้วะ พี่เล่นให้ช่องหนูสักตัวหนึ่งได้ไหม พี่เขาเก่งมากเลยอะ
พี่พี่แนะนำให้ได้ไหมอ่ะ
พี่แนะนำได้ไหมคะ พี่เขาบอกพี่ไม่เก่งเลย
ไม่ไม่เก่งเลยกองนั้นทั้งกองเลย
เฮ้ยน่ารักมากได้อีกแล้ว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 
ลองลองมั่งได้ไหมฮะ
ได้ครับลองได้
มีเคล็ดลับไหมคะพี่
เคล็ดลับก็เข้าคอมันแล้วครับ
เข้าคอมันเหรอหยัดหยัดอันนี้เหรอะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสอนต้องหยอดด้วยเหรอ
เผื่อจะเห็นมีสองรูไง
อ่าแล้วเลย
ขึ้นไปคอซ้ายหน่อยขึ้นไปคอลงมานิดนึงลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีกซ้ายซ้ายลงมานิดนึง
เอาแล้วเหรอคะพี่ เฮ้ยมันมาเองอ่ะมันมาเอง
เข้าแบบเข้านะผมว่า เข้านะเข้า
จริงเหรอคะพี่
เข้า
น้องน้องอย่าหล่นน้องอย่าหล่นน้อง ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ขอบคุณมากเลยค่ะหนูจะเอาไปแจก เอฟ ซี วันปีใหม่ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
พูดไม่ออกพูดไม่ออก
ครั้งเดียวอ่ะพูดไม่ออกจริงๆพูดไม่ออกจริงๆคือแบบพี่เขาบอกว่าซ้ายหน่อยครับดึงหน่อยครับลงหน่อยครับนิดนึงครับนิดนึงครับแล้วกดคือแบบ
ถ้าเป็นเราขี้ไปตั้งนานแล้ว
เออซึ่งทั้งหมดนี่เป็นของพี่เขาคุณครูของเรานะคะ นี่นี่ตัวนี้มีคอพี่อ่านตัวนี้มีคอเอาลองลองลอง
เป็นมองข้างๆที่ถึงคอยัง
ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แบบเนี้ย
มันไม่ใช่คอแบบนี้ไปเถอะค่ะ
โอ้ my god ใครบอกให้ไปใครบอกให้ไปเถอะค่ะน้องจะมาอยู่กับเราตัวที่สามค่ะทุกคนอุ้ยลืมบอกเลยว่ากติกาการแจกของคืออะไรใครอยากได้นะคะให้คอมเมนต์ชื่อ Facebook ตัวเองลงมาในใต้คลิปนี้นะคะย้ำว่าใต้คลิปนี้เท่านั้นแล้วเราก็จะสุ่มทักไปในวันพฤหัสที่สิบเจ็ดธันวาคมค่ะตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงสี่ทุ่มนะคะใครอยากได้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยนะคะเพราะว่าถ้าเราทักไปแล้วเกินห้านาทีแล้วไม่มีการตอบกลับถือว่าสละสิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นวันพฤหัสที่สิบเจ็ด หนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มตั้งนาฬิกาปลุกรอไว้เลยค่ะทุกคนมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ของขวัญปีใหม่ที่แบบเกิดจากความตั้งใจมากๆของเรา
และทุกตัวอยู่ในอ้อมกอดของพี่แจ่มใสแล้ว
ใช่
ไม่ซัก
ก็ รอลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้ไปนะคะ เดี๋ยวไปหยอดต่อก่อนไป นี่ค่ะ และนี่ก็คือตุ๊กตาทั้งหมดที่เราได้มานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวค่ะ โอ้ยน้องน้องจะหล่นแล้ว ร้อยเหรียญก็เอาสัก เจ็ดสิบแล้วกัน สวยๆ
สวย
นี่ก็คือความตั้งใจของเรานะคะ ทุกคนค่ะเราพยายามที่สุดแล้วสุดความสามารถเลย ถ้าใครได้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่หรือว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่าน้อยใจนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงสี่ทุ่มตั้งนาฬิกาปลุกกันไว้นะคะ ทุกคนค่ะเราจะทักไป ถ้าเราทักไปแล้วไม่มีการตอบกลับภายใน ห้า นาที ถือว่าคนคนนั้นสละสิทธิ์เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมอินเทอร์เน็ตลอยนะคะ ทุกคนค่ะใครเน็ตดีใครดวงดีคนนั้นได้ไปนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย